สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู
สบายดี
Oulongxan เนาะโอ้ยกินข้าวไล่ตุ้ย <laughs> ทุกคนอันมื้อนี้ได้รับเครื่องจากอ่าเอื้อยทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้น้องอู
ใจเด้
เพิ่นท่าน
อ
นอกจากที่ฝากเครื่องมาให้น้องอูแล้วเพิ่นยังสั่งผ้าซิ่นนำน้องอูอีกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แบบว่ายังสั่งผ้าซิ่นนำอีกซึ่งเครื่องนี้ธรรมดามันมาฮอดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ว่าพอดีอันเขาเจ้าส่งบิลผิดนะเขาเจ้าส่งเครื่องนี้ไป
อนุวงศ์
อนุวงศ์พุ่นไปไซสมบูรณ์พุ่นแล้ววันนั้นละ อูไปเอาเครื่องแล้วเขาบอกว่าอันเครื่องอันตีไปอนุวงศ์พุ่นแล้วเขาละตีกลับมาให้แล้วหากับฮอดนี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องนำกันเนาะทุกคนเนาะ นี่
มาแต่ไทยนะ
อืม นี่ เพิ่นเอาเพิ่นฝากขนมกับเสื้อผ้าเนาะมาให้เนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนสิได้อันใดแด่ ว้าว โอ้โห นี่ ว้าวขนมหลายให้หลายว่ะแม่
ขนม โอ้
อ่าเขียบกุ้งกุ้ง
กุ้งอันนี้น่ะ กุ้ง แซ่บแท้
ไอ
อันนี้ตัวอัน
อ่าแกนมะม่วงหิมพานต์
แม่นแม่นแม่นแม่เคยได้กินเทื่อนึง
เมล็ดมะม่วงหิมพานต์
อืมเคยได้กินเทื่อนึง
โอ้อันนี้เขียบ ชื่อบอกอันที่เราเขียนอะไร
เออเฮาจืนอันนี้นะตัวนี้
ข้าวเกรียบปลา
ตัวนี้ไปจืนเด้อ จืนตัวนี้
โอ้ขนม
อ่า ขนมอันนี้แซ่บได้ลูก
อืม
กินกับอัน อันเดอว่าโอวัลตินไอ้กาแฟหั้นนะ
แม่น
เด้เด้
อืม
ขนมอันนี้นะมันมีสลาย
แซ่บ
ได้ได้สี่ถุงแล้ว
โอ้ อาอูมาขนมอันนี้
ขนมอันนี้
โอ้นี่ขนมมาจากญี่ปุ่น
ขนมนี้จะคล้ายคือขนมสลีอันตะกี้
ให้ได้กินกินกินก่อนแกะก่อนโอ้ทุกคนขนมอันนี้มาจากญี่ปุ่นทุกคน นี่
ลูกมากว่ะ
มาก
ขนมอันนี้เฮาไปเฮา
มันคล้ายๆขนมตัวที่เคยกินอยู่ลาวแต่ว่า ตัวนี้ยี่ห้อน่าจะดีกว่า
ลูกเอาบนถ้วยป่นไว้ละ
ไว้แล้ว
เออ
อ่ะ ลองชิมกันเด้อทุกคนเด้ออู้ขอบใจหลายๆเด้อฝากมาให้กิน
ขอบใจเด้อ
เฮ็ดมาจากมะม่วงบ่นี่คือว่าหอมมะม่วงกวน
เนาะ
อืม มะม่วงกับสาลี
คือมากอืม คือมันดัง
อืมเออ
นะ <laughs> ลูกฟังลูกฟังรถบ่ออกแม่ฟังออก คือมันดัง
อืม ข้าวเกรียบกุ้ง แม่นบ่วะ
อืมอันนี้ก็ต้องจืดเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็ต้องต้อง
จืดแล้วมันสิพองๆแม่นบ่ข้าวเกรียบกุ้งว่ะอันนี้ นั่นแหละ อ๋อ
อืมแซ่บรสบอกหวานยัง
อืมอันนี้แม่ โอ้อินทผลัม
เออ
ผลไม้ที่แพงขนาดนี้ ปีไก่ก็ได้กินลุงตาฝากให้
แม่น
กินทุกปีเลยเว้ย
อืมอันนี้ สองอัน
อืม
ลองกัน แต่คนละโมดได้นี่เบิ่งนี้
นี่ อันนี้เขาเอิ้นนะมากอัน เกาลัด สเน็คฟูดเรามึงได้ไหม หอมขนาด
เออ
ก็เจ้าครัวเกาลัดเนี่ย บัด
จะคล้ายคือมังมากอัน มากอันนั้น โอ้ยสิออกละ อยู่นำกันข้างหน้าขนาดเอาเขาเอาไปมาแล้วเขาต้มขนาด
อืม
อืมมากอันนั้นนะ
ป้าทำเอิ้นวางกันเด้อ
มันสิเบาอยู่ อยู่บ้านเราไปเก็บแล้วมา มาต้มแล้วกิน
ไม่ได้
แซ่บเนาะ
ได้ป่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
แม่แกะง่ายก็ของแม่
ก็ยาว
แซ่บ
แซ่บไปมากอันนี้ อีพ่อก็สิมัก แล้ว อืมอันนี้แม่นเด้อเนาะ
กองจีกเบิ่งกองไข่เบิ่งมา บ่แม่นก็ได้
เอามาจิ้มของพี่แม่
โอ้ มะก้อ
เออ
มะก้อเห็นบ่ลูกเคยเห็นบ่เคย
อู้ได้เสื้อผ้าทุกคน นี่
โอ้ยเสื้อแขนยาว
ว้าวงามเนาะ
ได้นุ่งไปให้อันไปส่วนเทพอันนี้แม่มักขนาดเสื้อแขนยาว
เนาะ
อืม
นี่ได้อีกตัวหนึงอีก อู้ลายตัวแม่
พาไปนี่ก่อนเด้อพาไปนี่ก่อนเด้อวันนี้เด้อ
ได้ลายตัวแม่
อืม
วันหน้าคันเสื้อตัวใหญ่ฝากอันนั้นมาให้แม่จันเนาะ
พอได้นุ่งเสื้อเสื้อ
อ๋อ
แม่นไปให้แม่นุ่งส่วนลายนุ่งเสื้อไอ้ไอ้แน่
นี่
อ้าว มีลายตูแท้
อืม
โอ้เสื้อ
อู้แม่จันนุ่งงาม
ค่ำ
หึ
แพ้นี่คักสุด
เออ
นี่
อู้ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้งาม
งามแท้เสื้ออันนี้ แพ้นี่คักก่อนนะ
เนาะเย็นเนาะ
อืมดู ลูกจับมึงแม่
แม่จันเนี่ยนี่มันเอองาม ตัวนี้ดิ
ช่วงนี้ไปให้ไปส่วนบ่มีเวลานุ่งเครื่องอัน เอฟ ซี เอามาให้มันไหม้แล้วให้
นี่ตัวนี้ก็งามแม่
อืม เอาข้างนอก
เออ
อืม
สีงามเนาะ
อืม
นี่อีกแม่แม่อย่างได้แม่เอ้ย
ป้าจะทง
นี่อีก
สี่ห้องสองห้องละสามสี่ห้อง
อืม ผู้ลายเห็นอันนี้
ว้าย เสื้อนี่เพจลูกไม้
เอาเบิ่ง ผ้าแพรที่บอกหรือว่าเสื้อ
เสื้อน่ะเป็นเสื้อ
เออ
อืมงามเนาะ
อืม อู้ตัวนี้แฮงงามแม่ นี่
ทางนี้ทางล่าง
เออ
เอองามเท
งามเนาะ อู้แม่จันก็มักนุ่งเสื้อแบบนี้ทุกคน ส่วนหลายเสื้อแม่จันก็สิเป็นแบบนี้แหละ
งามงาม งามแค้น
เนาะ
งามแค้นเด้อ ป้าสร้างซื้อ
นี่
อันนี้เป็นเสื้ออันมีคอ
อืม นี่อีกเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ สีงามขนาดเลย
หมดละ ได้สี่ธง
พาดไว้ <laughs> พาดไว้ทางล่าง
เสื้อ นี่
โอ้อันนี้เสื้อเพลแลน
อืม
ว้ายงามครับมีโบอีก
อืม นุ่งใส่กับโซ่งอันนี้นะ
แมนแมนแมนพอดีได้นี่นะ
อืม
เออแม่ตัวน้อยซ้ำนี้แหละ
อืม นี่เสื้อ ให้พ่อจ้อยพ่อ
เออ คือเสื้อพ่อจ้อยซักมือนี่
นี่ทุกคนป้าได้เครื่องฝาก ได้เสื้อจากโตนับมึงดูหนึ่งสอง
สอง สอง
สาม
สาม
สี
สี่่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้าโต
เก้าโตป้าได้เสื้อเก้าโตพุ่น
ขอบใจหลายๆเด้
แล้วก็ได้ขนมมานี่สามถุง
อ
แม่นบ่
แม่นลูกเจาะถุงหนึ่งแล้วอันเด้อันเด้ มากินดีไหม
ในอันนี้สามถุง แล้วก็ได้อันนี้ถุงหนึ่ง แล้วก็ได้ อันนี้ถุงหนึ่ง แล้วก็ได้อ่าข้าวเกรียบอ่าข้าวเกรียบกุ้งอีกถุงหนึ่งแล้วก็ได้ขนมปู้ลงใหญ่ๆ แล้วก็สิมีอินทผลัมสองกับ
ซองกลับเด้
นี่อินทผลัมสองกับแล้วก็สิมี
มีกุ้งเออมี
มักถั่วหนึ่งแล้วก็มี กุ้งหนึ่งหลายเลยคุณนะเออ
อันนี้แซ่บ
หอบบ่ไหวเลยอะหลายแฮง แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
<laughs>
ขอบใจหลายเด้อขอบใจเอิ่นเอ้ยทางฝั่งไทยหลายเด้อที่ฝากเครื่องมาให้เนาะขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแล้วก็ทุกคนอู้ฮั่นสิมาเว้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่แบบว่า อัน หลายๆคนก็ถามเข้ามาเนาะซึ่งเป็นเคสของไอ้สอนที่เพิ่นนอนติดเตียงหั้นน่ะเพิ่นบ่สบายหั้นน่ะคือแบบว่า อันหลายๆคนก็ถามมาว่าเพิ่นนั้นผ่าตัดละบ่เพราะว่าไอ้สอนนั้นก่อนโต้ยสิไปถ่ายให้มันมาจากอู่เนาะก็คือแบบ เพิ่นนั้นอยู่เวียงจันทน์แล้วอู่มันติดเวียกอู่ไปถ่ายเพิ่นบ่ได้เพิ่นขอความช่วยเหลือมาสิหั้นนะอู่ก็เลยให้หาให้โต้ยไปถ่ายให้แทน แล้วทีนี้แล้วก็แบบ อ่าเพิ่นท่านั้นก็ได้ยอดเงินบริจาคอันเดิมมาจากอ่าทาง ไอ ไอ เอ เอฟ ซี หั่นแหละ รวมกับทั้งหมดทางจากทางไทยและก็ทางอเมริการวมทั้งหมดกับอ่าประมาณสิบล้านหรือประมาณแปดล้านว่าอะไรประมาณนี้แหละเพราะอูก็บ่แน่ใจเพราะว่าอยู่ในคลิปตุ้ยเนาะ แล้วทีนี้ หลายคนก็ถามมาว่าเพิ่นผ่าตัดละบ่อันเดิมเสียน่ะ ก็คืออู้ก็ได้อันเพิ่นก็ติดต่ออู้มาอยู่เนาะแล้วก็ช่วง ช่วงประมาณอาทิตย์แล้วหรือว่าอาทิตย์ก่อนนั้นก็ยังได้ติดต่อพัวพันกันอยู่เพราะว่าแล้วทุกมื้อนี่ก็ยังได้ติดต่อกันอยู่ ช่วงนึงหั้นละแม่น เพิ่นยังบ่ทันได้ผ่าตัดเทื่อทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าเพิ่นหั้นนอนติดเตียงมาหลายปีแล้ว กระดูกสันหลังเพิ่นตัวที่มีทามเหล็กหั้นน่ะมันเป็นรูกระดูกสันหลังที่ทามเหล็กเพิ่นหั้นน่ะมันเป็นรูแล้วก็ทีนี้แล้วก็ เพิ่นไปหาหมอไปหาหมอหมอมาเบิ่งแล้วหมอมันบ่กล้าผ่าตัดให้เพราะว่าคันถ้าผ่าตัดไปแล้วเอาเหล็กออกแล้วแผลมันใหญ่โพดแล้วแบบย้านแผลมันทันติดเชื้อเสียนะเพราะว่ามันมันมีแผลอยู่ทางหลังเป็นรูเลยเป็นรูซ้ำโป้มือนี่แหละทุกคนแล้ว พระเพิ่นละบอกให้ไอ้สอนนั้นมารักษาตัวก่อนก็คืออ่ามากินอัน มากินยาเฮอซีนหั่นน่ะป่งป่งท่วมหลังตัวที่อันเป็นแผลนอนติดเตียงอันก่อนทีนี้นะแล้วก็เลยเฮ็ดให้บ่ทันได้ผ่าตัดเทื่อเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือ สลังที่นั่นก็คือยังแผลก็คือยังแบบว่าบ่อ่ะ บ่จอดหั้นน่ะเว้าง่ายๆซะ แล้วก็ ดอนสะโพกก้นเนาะดอนสะโพกก้นของเราก็คือเป็นแผลนอนติดเตียง หนักเลยทุกคนเพราะว่าอันเพิ่นถ่ายรูปให้อู้เบิ่งอยู่เนาะแล้วก็ ตอนตอนนี้ให้ซิว่าง่ายๆคืออาการของเราก็คือมีอาการขาลีบเนาะเพราะว่าตามที่เพิ่นถ่ายให้อู้เบิ่งอะนะเพราะว่า อู้หันเพิ่นสั่งให้อู้หันซื้ออ่ะเพิ่นขอบ่แม่นสั่งเนาะเพิ่นขอให้อู้หันซื้ออันเกิบที่แบบว่าใส่เกิบเกิบที่แบบว่าเอาเอามาเอามาใส่ตีนแล้วแบบว่า ให้ให้มันแบบว่ากระตุ้นเส้นน่ะนะให้กระตุ้นเส้นเพื่อบ่ให้เส้นตายหั้นนะ อูก็ซื้อให้เนาะอูสั่งซื้อจาก Lazada ให้จากไทยให้เนาะแล้วก็ มื้อนั้นนะเพิ่นก็โทรมาเนาะว่าเออ แบบว่าอันมียาดีอันเดอบ่เพราะแบบบางเทื่ออยากลองกินยาพื้นเมืองเบิ่งอะจังซี้นะมื้อนั้นอูก็ได้ไปซื้อยาพื้นเมืองอยู่นำร้านของแม่ตู้คนม้งเนาะให้เนาะให้เพิ่นเนาะ แล้วก็ทีนี้ มื้อนั้นเพิ่นก็โทรแชตแชตมาอีกอยู่มื้อนี้เพิ่นก็โทรแชตแชตมาแต่ว่าอู้ยังบ่ทันได้ตอบเพิ่นดอกก็คือเพิ่นถามเพิ่นอยากขอความช่วยเหลือทุกคนก็คือเรื่อง อ่าเครื่องที่กระตุ้นขานะเครื่องที่มามามาใส่ขาเดี๋ยวอู้สิขึ้นให้เบิ่งเนาะเพราะนะเพิ่นอยากได้เครื่องแบบนี้เนาะอันแบบว่ามันสิมากระตุ้นขาให้ขาหัน ให้เส้นบ่ตายนะว่าง่ายๆซะ
ให้แม่นแบบมันยังยุบยุบยุบอยู่อันนี้มันนิ่งนอนอยู่ซื่อ
เออให้มันให้ เอออันนี้มันนิ่งนอนอยู่ซื่อเพราะว่าการที่เราประสบอุบัติเหตุนอนติดเตียงหั้น อู้คิดว่าหากะนอนได้ปีนึงแท้จริงนอนปีที่สามอะทุกคนเออนอนปีที่สามละก็ เป็นเครื่องงั้นอู้ก็บ่แน่ใจว่าราคามันสิเท่าใดแต่ว่า บ่แน่ใจว่าราคาตัวจริงมันเท่าใดนะแต่ว่าอู้เบิ่งในราคาใน Lazada มันมีทั้งราคา สี่พัน บาทและราคา หนึ่งหมื่น บาททุกคน
ๆนี่อันเดอร์โล
มันมีทั้งราคา สี่พัน บาทและก็ราคา หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนก็เลยขอความช่วยเหลืออู้มาว่าเออแบบว่า
ไปเครื่องก่อนไป
พอเป็นไปได้บ่ที่จะแบบว่าเอออัน ถ้าว่าผู้อัน เอฟซีผู้ใดที่แบบว่าเออ
เอาเด้อเด้อ
มีพละกำลังที่ต้องการอยากช่วยเราหั้นนะอันเนี้ยเรานี่หั้นนะก็ขอความช่วยเหลือเนาะทุกคน อู้เห็นกะ อู้ก็บ่ฮู้แนวจะช่วยเนาะนอกจากที่แบบว่าช่วยวิ่งเต้นเรื่องเอ่อ เรื่องอัน แบบเราอยากได้ยาเราอยากได้อ่านั่นนี่ก็อันนี้อู้ก็ช่วยได้อยู่แต่แบบ สิอันแบบเรื่องไปช่วยแบบอ่า สิให้หายปัวปัวให้หายดีนี่ก็อู้ก็ หมดปัญญาคือกันทุกคนเพราะว่าถามหมอแล้วหมอเพิ่นก็เว้าคืออู้ว่าแหละ แบบว่าแผลทางหลังของเรามันยังบ่ทันดีหั้นนะฉะนั้นก็เลยแบบบ่สามารถสิผ่าตัดเอาเหล็กออกได้เพราะว่าคันถ้าแผลมันบ่ดีแล้วไปผ่าตัดเอาเหล็กออกแล้วโอกาสแผลมันติดเชื้อสิหนักกว่าเก่าแล้วก็แผลมันสิลามหั้นนะย้านแผลมันสิลามฉะนั้นก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าหมอเพิ่นบ่กล้าผ่าตัดฉะนั้นก็เลยให้เรามันมารักษาตัวโดยการเอาอ่าเอายา เอากินยากินยาแล้วก็ให้หนังหั้นโป่งให้ซีนหั้นโป่งให้มันเต็มอ่า ให้ซีนหั้นโป่งให้มันเต็มอ่าเต็มสลังก่อนสินะอืม กะเพิ่นก็ขอความช่วยเหลือมาว่าเออ อันโตโตหม้อโตอันโตที่อันโตที่เป็นเครื่องกระตุ้นใส่ขาหั้น
เอาไหม เอาเครื่องหมดหวะ
กับกระตุ้นใส่อันกระตุ้นขาหั้น
เอาหมดเลยวะ
ว่าว่าสิอันว่าสิอันเท่าเด้อหั้นนะว่าสิเท่าเด้อแบบเออพอเป็นไปได้บ่เพราะว่าเพิ่นก็เว้าให้อู้ฟังว่า
เออ เออไปไปเอา
อ่าอ้ายเอื้อยน้องอ้ายเอื้อยน้องผู้ใดก็บ่มีไผให้คำปรึกษาเลยอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอ้ายเอื้อยน้องก็บ่มีผู้ใดให้คำปรึกษาปรึกษาไผบ่ได้เลยและอีกอย่างก็ ตัวเองก็เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงแด่แบบนอนติดเตียงเฮ็ดหยังบ่ได้ก็แบบ ก่อนสิมาแบบได้เงินได้คำมาซื้อยาปัวรักสมรักษาตัวเองหรือว่าอันได้อันนี้ก็เป็นญ้อนเราวิ่งเต้นแบบความหมายว่าวิอันซอกเองหั้นนะแบบยังใครที่แบบว่า สมองยังครบสำสติอันใดยังครบแล้วก็สามารถแบบว่า ลิ้นโทรศัพท์อันใดได้สามารถอันค้นหานั้นค้นหานี้ได้แล้วแบบ เราก็เป็นพนักงานเราก็มีความแบบว่าเอออัน มีความรู้อะไรในระดับหนึ่งแต่ว่า อ่าเราหั้นไปไสบ่ได้ญ้อนว่าพยาธิแบบนี้ซื่อๆมื้อนั้นอู้กับแม่ก็เห็นเนาะอันที่ขาเราอะเนาะ
แม่นเพิ่นอันเพิ่นเอาให้เบิ่ง
มี อีแม่ว่ามีอาการขาลีบลงอะเนาะ
รีบ
อืม
รีบรีบแบบอัน แบบคือบ่ได้ถูกแดดถูกอันใดนี่นะเป็นอ้วๆหั้นนะ
เออ เออเพราะว่าเพราะว่าจั่งใดวะเพราะว่าอันคืออัน เพราะว่าคืออั่น อู้เว้าหั้นแหละ เพิ่นต้องการเครื่องตัวนั้นมาช่วยในการแบบว่า อั่น มากระตุ้นเส้นอยู่ในขานะ เพื่อ เพื่อให้ว่ามัน อ่า เพื่อให้ว่ามัน อั่น เส้นบ่ตายหั้นนะ เออ ทุกคน ก็คันถ้าผู้ใดแบบ อ่า มีรู้เรื่องเครื่องนี้ก็สามารถทักมาบอกน้องอู้ได้เนาะว่า เออ มีวิธีทางแนวใดบ่ซี้หั้นน่ะ เออ อู้ก็เห็น อู้ก็บ่รู้แนวสิช่วยเลาจั่งใดอีหลีทุกคน บ่รู้แนวสิช่วย เพราะว่าเรื่องช่วยเรื่องเงินเรื่องคำหรือว่าเรื่องอะไรนี้เราอาจช่วยได้ แต่ว่าปัญหาของตอนนี้ก็คือสลังเรานี่นะมันปัวแล้วมันบ่อั่น หนังยังบ่หุ้มนี่นะ มันก็เลยเฮ็ดให้ช้าแล้วมันยังบ่ทันได้ผ่าตัด แล้วทีนี้ก็บ่รู้ว่าผ่าตัดมาแล้วยังจะมีโอกาสแบบว่า เออ กลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาย่างได้บ่หั้นนะ
โอ้
มันปัญหามันตัวนี้อีกซี้หั้นน่ะ อู้คิดว่าเรื่องเงินเรื่องคำหรือว่าเรื่องยอดเพิ่นบริจาคมานี่ อันแบบว่าเรื่องอันช่วยเหลือนี่อู้ว่ามัน มันก็ช่วยได้ แต่ว่าปัญหาของมันหลักๆก็คือถ้าแบบอันนั้นมันสิกลับคืนมาดีบ่ แต่ว่าทุกคนก็มีความหวังหั้นแหละทุกคนแบบ อย่าเพิ่นก็อยากได้อั่น ความหมายว่าทุกมื้อนี้เฮ็ดทุกวิถีทางนะ แบบว่าอิหยังที่ว่าดี อิหยังที่แบบว่าเฮ็ดสิเฮ็ดให้กลับคืนมาใช้ชีวิตปกติได้นี่ก็คือสิเฮ็ดหั้นนะ อย่างเช่นแบบเครื่องที่อั่นน้องอู้ว่านี่แหละ คันถ้าว่าเออไผมีพละกำลังแบบว่าเอออยากสมทบทุนมาซื้ออันนี้ก็สามารถทักหาอู้ได้เด้อ ก็อู้ก็บ่รู้แนวสิช่วยอีหลี เพราะแต่ว่าก็อยากช่วยเลาหั้นนะ เพราะว่าเห็นแล้วก็เป็นตาอีตน เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ว่าเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงแบบบ่มีไผให้พึ่งพาอาศัยแล้ว อ้ายเอื้อยน้องก็คือว่าหั้นแหละ คือที่เพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่มีหั้นแหละเนาะ
เพิ่นก็บ่มีหั้นนะ ความหมายว่าก็บ่ว่าบ่แม่นอยากบ่อยากช่วยดอก ครอบครัวต่างคนต่างบ่มีซี้หั้นนะ เพราะว่าการ
แล้วก็เป็นก็บ่แม่นว่าสิหาเป็น เป็นโดนแล้ว
เออ เป็นโดนแล้ว และอีกอย่างก็แม่ก็เฒ่าแล้วซี้หั้นนะทุกคนนี่เนาะ อู้ก็ฝากไว้เด้อเนาะ คันถ้าไผเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้อู้แหน่เด้อ แล้วก็คันถ้าไผอยากช่วยเรื่อง อ่า เครื่อง อ่า อันบีบเส้นก็สามารถ อ่า ทักหาอู้ได้เนาะ หรือว่าสมทบทุนเล็กๆน้อยๆเนาะ อู้ก็สิเก็บเงินไว้ไปซื้อให้เพิ่นเนาะ
เพราะว่าเก็บมาซุแล้วเพิ่นเอาไว้ผ่าตัดถ้าว่าสิเอาไปซื้อไปจ่าย
เออ เก็บมาสุดแล้วนี่เอาไว้ผ่าตัด
บัดทีผ่าตัดมาแล้วเพิ่นว่าสิบ่ได้บ่มีว่าซี้
แม่น อืมแม่นเพราะว่าเอาเงินตัวนั้นไว้ผ่าตัดเหล็ก เพราะว่าจั่งใดเหล็กนี่ก็ต้องได้เอาออก เพราะว่ามันเจ็บซี้หั้นนะ แล้วก็คันถ้าสิเอาไปซื้อเครื่องอันกระตุ้นเส้นนี่ก็ย้านว่าเงินหั้นหมดซี้หั้นนะทุกคน
บัดสิผ่าตัดมาพัดบ่มี
บัดสิผ่าตัดหั้นบ่มี บัดค่าใช้จ่ายหลายซี้หั้นนะ นี่เนาะ อู้ก็ฝากให้ทุกคน อ่า ช่วยพิจารณาช่วยอู้แหน่เด้อ แล้วก็ฝาก อ่า ทุกคน อ่า กดไลก์กดแชร์คลิปนี้ให้อู้แด่ เพื่อมี เผื่อ เอฟ ซี ใจบุญเนาะ หรือว่าเพื่ออันใดเพิ่นอยากช่วย